โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hitman Blood Money นะฮะ นี่ก็คือด่านที่ชื่อว่า Flatline นะฮะ ภารกิจในด่านนี้ก็คือให้เราช่วยเอเจนต์สมิธนะฮะ นี่ก็อยู่ใน channel ของ P Gamer TV Channel นะฮะ
One drink. Just
ใช่
one. Just
เพิ่
one and I'll be fine.
งปิด channel เก่าไปนะฮะเพราะว่าตั้งใจจะเปลี่ยนชื่อนะฮะ
One little drink.
แล้วก็เปลี่ยนรูปด้วยนะ อะไรเนี่ย โอเคฮะ สิ่งแรกที่เราต้องทำในด่านนี้นะฮะ คือมันมีอยู่มากมายหลายวิธีให้เลือกนะฮะ ก็แล้วแต่คนที่ชอบนะฮะ ก็จะเลือกวิธีไหนฮะ แต่ผมขอใช้วิธีแบบผมดีก่อนนะ โอเค มึง โอเค เดี๋ยวก่อนตำรวจจะหันมาไม่เห็นนะ โอ้สัตว์ ไปละ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะฮะ ก็แล้วแต่นะฮะ สักครู่นะฮะ โอเค กลับมาอีกครั้งนะฮะ เสียงอาจจะเบาหรือดังไปนะฮะ สำหรับไมค์ของผมนี่ก็ไมค์ตั้งโต๊ะแต่ไม่รู้เป็นไรนะฮะ
Yo, I don't think that's yours.
ขอโทษทีที่มาขโมยแล้วกันนะครับ งงเลยฮะ ชี้นู้นชี้นี่ กูอยู่นี่ นี่เธอ เฮ้ย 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 เนี่ย การเล่นพี่เล่นอันดับแรกของผมนะฮะ โอเค รีสตาร์ทนะฮะ เล่นๆฮะ อันนี้ พอดีว่าเปิดมาช้าเกินไปฮะ ตำรวจไอ้ตรงถังขยะมันเลยเดินผ่านไปเลยเฉยเลยนะ ก็เลยเนี่ย เราต้องรีบมาตรงนี้ฮะ แต่เมื่อกี้เฟลแล้ว ก็เลย เอ้ย เอ้ย โอเคฮะ เก็บฮะ เยี่ยม โอเค ดักบอดี้ฮะ เอาซ่อนไว้ในถังขยะครับ เยี่ยม แล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับไอ้นี่นะฮะ โอเค เราก็ได้ชุดตำรวจมาที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็เริ่มภารกิจกันได้เลย โอเค วิ่งขึ้นบันไดมานะฮะ เยี่ยม เปิดประตูเข้าไปฮะ
Did that weird new doc
ตรง นี้มันก็จะให้เราผ่านได้ เพราะว่าเราใส่ชุดตำรวจนะฮะ หรือรปภ.นะฮะ Security Guard นั่นเองนะครับ โอเค ขึ้นบันไดไปครับ ตรงนี้ต้องไปเร็วนิดนึงนะฮะ ไปทางนี้นะฮะ แล้วก็มาทางนี้นะฮะ แล้วก็เปิดประตูนี้ไปฮะ มันจะมี2ด้านนะฮะ แล้วเราก็มาที่ห้องนี้นะฮะ เดี๋ยวเราให้การ์ดนี้มันไปก่อนนะฮะ งงดิ ขั้นแรกนะฮะเรามาหาอะไรทำค่าเวลากันนะไม่ต้องละ เดี๋ยวไปเลยเลยเอาไม่หา งั้นก็สักครู่นะมันจะต้องมีเท่านี้อันนี้ โอเคเยี่ยม อ่ะไอ้ห่าเสือเป็นหักคอ ตายเถอะมึง แล้วนี่ก็ เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้นะเยี่ยม ก็เซฟเกมนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวจะมีตรงมีตายกันบ้างนะฮะอย่างเมื่อกี้นะฮะโดนจับนะฮะ ซึ่งก็ไม่มีทางรอดนะฮะตายสถานเดียวคือ game over นะฮะโอเคเรามาเปิดแก๊สตรงนี้ให้มันแรงสุดขีดไปเลยนะฮะ แล้วเราก็ออกจากห้องฮะ เปิดแค่นี้นะฮะเทคนิคการเล่นของผม แล้วก็หรือถ้าเกิดให้ดีก็ว่างๆก็ไปตั้งระเบิดตรงนี้ก็ได้นะฮะตรงนี้ฮะ take bomb ปิ๊ก โอเคฮะ แล้วก็ออกมา เสียงเกมอาจจะเบาไปแล้วผมเนี่ย โอเค เนี้ยเป้าหมายแรกของเราอยู่นี้ฮะซึ่งมันจะให้เราฆ่าทีหลังฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเราสามารถฆ่าก่อนได้นะฮะ โอเคเรามาทางประตูนี้นะฮะ ไม่ใช่ประตูนี้เว้ยประตูนั้น <laughs> หลง โอเคฮะ วิธีการเอาชุดรปภ.ก็มีง่ายมากนะฮะซึ่งก็ ถ้าเกิดคุณเล่นตามสูตรที่ผมอธิบายไม่ใช่ดิ คือคุณเอาชุดพยาบาลมาได้แล้วจากวิธีไหนด้วยก็ตามคือคุณไปขโมยบัตรผู้ป่วยนะฮะ ทำไมกูต้องเป่าไมค์ตลอดเลยวะ โอเคคุณไปขโมยบัตรผู้ป่วยปุ๊บแล้วคุณเข้ามาซึ่งคุณต้องทิ้ง อาวุธทั้งหมดแต่ผมไม่ชอบนะฮะ โอ้มโกโก้คันเลยมึง เป็นไงสัตว์ ซึ่งเราเข้าในห้องนี้ฮะเราจะเห็นเนี่ยตำรวจมันวิ่งออกไปฮะซึ่งเราสามารถมาขโมยชุดตำรวจตัวนี้ก็ได้ฮะแต่เราไม่ทำนะฮะ เพราะเราได้มาแล้วไง โอเคเราเดินลงบันไดไปฮะตรงนี้ก็จะมีห้องนะฮะเป็นห้องใต้ดินนะเอาไว้กักขังพวก คนไข้โรคจิตนะฮะแล้วพวกเนี้ยนะ เดาๆนะอันนี้ก็คือผู้คุมละมั้ง เอ้ยเราก็ต้องเก็บการ โอเค เยี่ยม สตาร์ทการออกมาได้นะฮะ เปลี่ยนชุดแล้วก็ลากศพออกไปจากห้องฮะ ไปที่ตู้นะฮะ ดูได้ว่ามีใครมาเห็นหรือเปล่าเฮ้ย โอ้ย มึงเห็นปะเนี่ย ว่ากูนั่นอ่ะมึงเห็นปะเนี่ย เชี่ยมึงเห็นจริงๆด้วย เชี่ยมึงเห็นจริงด้วย นั่นไง เดี๋ยวกูรอจัดการทีเดียว ตำรวจไม่รู้เรื่องมันก็เสร็จกูเอาสตันกันมาสู้กูไหมไอสัตว์ อ่ะ เออ เฮ้ย โอ้ยไอสัตว์เอ้ย อะไรวะทำไมกูไม่โดนเลยเนี่ยเออจบ โอเคเยี่ยมขึ้นไปฮะ ขึ้นไป unlock door เยี่ยม โอเค เราก็มาขโมย คีย์การ์ดตรงนี้นะฮะ เยี่ยมขโมยแค่นี้พอ ตรงนี้ใครอยู่ไหม ไม่มีโอเค เย่เย่เย่บเดลส์บเดลส์ งงสกุลใครอะ เดี๋ยวรอก่อนรอ ก่อน อะไรตุ้มอะอะไรเนี่ยฮะ โอเคเดี๋ยวกูค่อยมาคิดไปคิดกับมึงแล้วกัน ตืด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  เออ ตายโหไม่ตายแค่สลบ โอเค เราต้องเงียบๆนะฮะ เงียบเข้าไว้เงียบ ไม่เห็นกูหรอกใช่ไหม ต้องฆ่าหมดนะเอ้ยเชี่ยเห็นได้ไงวะ เฮ้ยเหี้ย เออตาย โอเคเราจะทำภารกิจให้เสร็จสิ้นแล้วกัน ขอโทษนะขอหายไปหน่อยได้ไหม หน่อยได้ไหม โอเคเยี่ยมมาเซฟเลย Successful yeah โอเค เดินลงบันไดมาครับ มาห้องที่มี เอเจนต์สมิธอยู่นะฮะ อ่ะจะให้ช่วยอ่ะโอเคได้ล็อกดอ ไอ้เหี้ยหนีกูซะงั้น กูจะไม่ให้มึงสลบคนอย่างมึง ตรงจะยืนจะนั่งเอาสักอย่าง โอเคไม่ใช่กูไม่ให้มึงปีนโอเคเอเจนต์สมิธน่าอยู่ห้องนี้นั่นไงเราเจอตัวเอเจนต์สมิธแล้วนะครับกำลังนั่งสมประกอบเลย talk ฮะ
You. I should have known. Sedating me. Psychotropics. The things they've done.
Figures. They'd send you to clean up my mess.
แหม่ท่าทางหื่นมากเลยนะ
This is the guy. Here.
I'm getting you out of here.
They'll never let me out alive.
I know.
คราวนี้เราก็ต้องฉีดยาตายเทียมนะฮะ โอเค แตะแตะ หลับไปซะมึง นี่ เรียบร้อยครับ
Identity obtained.
แล้วทีนี้ก็จะมีคนโทรมานะ
Executing rest of assignment.
ให้เราจัดการ
Splendid, 47.
คน 3 คนนะฮะ
It might interest you to know the following.
ซึ่งเราจัดการไป 1แล้วนะฮะ คือ ไอ้ที่ระเบิดไป
A sudden shift in the delicate power balance of the New York families.
นะฮะ เราจะ ฆ่าก็ได้ ไม่ฆ่าก็ได้นะฮะ
Two low-level contracts just came in.
ถ้าเกิดเราไม่ฆ่า เราก็ตรงไปที่จุดเริ่มแรกนะฮะ
In addition to your primary target,
ก็แค่นั้นแหละ
two members of the same group are currently staying at the facility.
แต่ถ้า เกิดฆ่าก็จะได้หัว ก็จะได้ค่าหัวด้วยนะ
Terminating either will result in a $50,000 bonus per head.
ก็คือเงินนั่นเอง ฮะ
It's entirely up to you.
กด สกิปไม่ได้ลำบากจริงๆ
Understood.
โอเค save ก่อนฮะ save ได้แค่7ครั้งเท่านั้นนะฮะ save อย่างประหยัดหน่อยฮะ เรา save ไป3แล้ว โอเค พยายามจะพูดชัดๆอะ พยายามจะพูดชัดๆ ไม่งั้นมันก็ เป่าเหมือนเป่าไม้ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวสักครู่นะ โอเค ไอ้ตรงที่จะบุกเข้ามาช่วยเอเจนต์สมิธเนี่ยไม่ มันไม่ยากหรอกฮะ มันจะยากก็ตรงที่เราจะไปฆ่า3คนนั้นอะ มันยากกว่า งั้นผมเลยบอกว่าจะเลือกทำก็ได้ไม่เลือกทำก็ได้นะ โอเค แล้วก็ทางนี้นะ โอ้ยแลกเกอร์มาก โอเค นะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่มาไปห้องดับจิต พาศพของเอเจนต์สมิธไปห้องดับจิต ซึ่งเขายังไม่ตายจริงนะฮะ โอเค เนี้ย เห็นไหม จุด mark แดงๆคือคนที่เราต้องฆ่านะ เห็นไหมฮะ ไม่ทันละ กดไม่ทัน มันเดินออกมาก่อน ไม่เป็นไรฮะ เราก็ไปฆ่าไอ้คนไหนก่อนนะฮะ ซึ่งเขาใส่ชุดสีเขียวนะฮะ เขาชอบออกกำลังกายอยู่แถวนี้นะ เห็นไหมฮะ นั่นแหละฮะ คนนี้เลยครับ แต่ว่า กาดวนเวียนอยู่เต็มทุกที่ทุกบริเวณนะฮะ ของอาคารนะฮะ เราก็จะต้องลอบสังหารอย่างแนบเนียนก่อนนะฮะ ซึ่ง นะฮะ เป้าหมายก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เสือกจะมองกูอีก ไม่เคยไง คนหัวโล้นเนี่ย คนหัวโล้นก็มีจิตใจเราจะมามองกันนักหนา เนี่ยถ้าเกิดคุณคิดว่าจะมาฆ่ามันในตรงนี้ฮะอย่าหวังฮะ อย่าหวังเอาซะเลยฮะ แต่ก็จะหวังนิดนึงก็ได้ฮะเราแค่ปิดประตูนะฮะ แล้วเราก็ จะใช้อาวุธอะไรก็ได้ฮะของ New Silver Bullet กันนะยิงหัว ดูคนฮะ รีบวิ่งออกไปฮะ
You see what happened?
โอเค งั้นก็ ไปดีกว่าจะตรงนี้ จะโดนทางเล่นไปด้วย โอเค เราขึ้นมาในที่น้ำตาคนหน่อยไม่อยากให้ระเบิดมันเสียเปล่า ดูหน่อยดิ ดูใครวะนี่ฮะ นี่คือ target นะที่เราจะต้องฆ่านะ ซึ่งจะฆ่าคนเดียวก็ได้ฮะ แต่ก็ได้เงินอยู่ดีนะฮะโอเค อยู่นี่จะละ ติ๊ด บูมโซ่หลุดนะฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดมันมายืนตรงนี้ฮะมันก็จะโดนไอ้นี่ทับตายนะฮะแฉลง ใช่ดิไฟระยะทับตายนะโอเค เอเจนต์สมิธไปถึงห้องดับจิตแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ก็สามารถไปช่วยได้แล้วนะฮะแต่เราจะมาฆ่าอีกคนหนึ่งนะซึ่งเขาคือเสื้อสีเขียวนั่นเองครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนนะฮะ แต่เราก็ต้องระวังตัวว่ากาดจะรู้ตัวเมื่อไหร่ด้วยนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบากลำบนลำเค็ญมากนะฮะ ต้องถ้าเกิดจะลด